มาชนแก้ว ดื่มกัน
<laughs> ฉันอกหักแล้วมาดื่มคุณจะเฮฮาทำไมอะ
ผมก็ไม่ได้เฮฮานะผมก็อกหัก
อืม ฉันนึกออกแล้ว วันนั้นที่ผับ <laughs> นี่พวกคุณทำไมถึงเลิกกันล่ะ
ก็ตามรถ BM ไป รถผมเทียบไม่ติดหรอก มันคนละระดับกัน
BM ไม่เห็นจะมีดีอะไร
เออ อะไรนะ
<laughs> ไม่มีอะไร ฉันแค่พูดว่าเราสองคนเลิกวันเดียวกันเลยออกจะแบบว่าคือ
เขาเรียกว่าพรหมลิขิตนะ
คุณมาเจอฉันตอนสภาพที่แย่ที่สุดฉันก็เจอคุณตอนที่ซวยที่สุดด้วย เราเสมอกันนะห้ามหัวเราะเยาะกันด้วย
เฮ้ยทำไมต้องหัวเราะเยาะด้วยล่ะ
<laughs> มาดื่มอีก
มา ดื่มหน่อยนะ เบาๆนะไหวไหม
ไม่เป็นไรดีที่วันนี้คุณมาเป็นเพื่อนไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าจะไปนั่งร้องไห้ที่ไหนนะสิ
แบบนี้แปลว่าคุณเห็นผมเป็นที่พักใจงั้นเหรอ
ไม่ใช่ ฉันว่าคุณดูหายเร็วดูไม่ออกเลยเพิ่งอกหักนะสิ
ทำไงได้จะไปนั่งร้องไห้หรือไง
ก็บอกว่าห้ามหัวเราะเยาะไงแล้วจะแซวทำไมเนี่ย
<laughs> ผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นแค่จะบอกว่า ผู้ชายกับผู้หญิงเวลาที่เสียใจน่ะการแสดงออกมันก็ไม่เหมือนกัน เออพูดง่ายๆก็คือ ต่อให้ร้องไห้ก็เท่านั้น แก้ปัญหาก็ไม่ได้ พรุ่งนี้พระอาทิตย์ก็ยังขึ้นเหมือนเดิมโลกก็ยังหมุนไป ใช่ไหม
อืมถูกต้อง เฮ้ยตื่นมาก็เป็นวันใหม่แล้วหมดแก้ว
มาลืมเรื่องแย่ๆกัน
<laughs> อืม คุณขับรถนะดื่มได้ยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรนะทิ้งรถไว้นี่พรุ่งนี้ค่อยมาเอา
ไว้ใจได้จริงๆหมดแก้ว
อืม
อืม
นี่พอแล้วอย่าดื่มเลยนะแม่ผมบอกว่าอย่าดื่มกับผู้หญิงเมาน่ะดื่มเก่งชะมัด
<laughs> นี่ขอบคุณมากนะ ที่มาเล่าเรื่องฉันให้พวกนั้นฟัง
เฮ้ยทำไมต้องขอบคุณด้วยผมไม่ใช่คนช่างจ้อซะหน่อย
<laughs> ฉันรู้สึกว่าคุณก็ดีเหมือนกันนะ ทำไมเลิกกันซะล่ะ
ผมว่าคุณก็ไม่เลวทำไมเลิกกันล่ะ
ไหนเพิ่งบอกว่าตัวเองไม่ใช่คนช่างจ้อไง
มีสุภาษิตไว้ว่า อย่าถามเรื่องที่ตัวเองไม่อยากให้คนอื่นถามนะ
<laughs> ผู้ชายดีๆแบบคุณเนี่ยเชื่อว่าสักวันจะต้องเจอผู้หญิงดีๆอยากใช้ชีวิตด้วย อยู่กันหวานชื่นนะ
อืม ผมก็ว่างั้น
<laughs> <chuckles> ทำไมให้ผ้าเช็ดหน้าฉัน
ใช้ไปเถอะ เอาไว้ซับน้ำตา ตั้งแต่วันนี้ชีวิตจะดีขึ้นนะ
เอ๋ <laughs> ยิ้มอะไรอ่ะ
อ๋อ <chuckles> ไม่ได้ยิ้มอะไรค่ะ
ผ้าเช็ดหน้า เอ๊ะ นี่ผ้าเช็ดหน้าผู้ชายนี่
อ๋อเออ2 วันก่อนหนูยืมผ้าเช็ดหน้าเพื่อนมาน่ะเอามาห่อของก็เลยต้องมาซักทำความสะอาดนะคะแม่
เพื่อนที่ทำงานเหรอ
ค่ะเพื่อนที่ทำงานน่ะ
<laughs> เสี่ยวจูนแม่จะบอกให้เมื่อก่อนตอนวัยรุ่นแม่ก็ใช้แบบนี้ ผู้ชายกับผู้หญิงให้ผ้าเช็ดหน้ากันมันมีความหมายแอบแฝงนะ
<chuckles> แม่คิดมากเกินไปแล้วล่ะค่ะนั่นมันเรื่องสมัยก่อนนะ
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ผู้ชายยังใช้ผ้าเช็ดหน้าเหรอ
ใช่สิคะใช้กันเยอะแยะมันรักษาสิ่งแวดล้อมตอนนี้เขายิ่งรณรงค์กันอยู่
อ๋อ
<chuckles>
<laughs> ดูสิซักสะอาดเชียว เมื่อก่อนเราก็ใช้แบบนี้เดี๋ยวนี้ก็กลับมาใช้ใหม่แล้วกลับมาฮิตอีกนะเนี่ย แล้วพ่อล่ะยังหลับอยู่เหรอฮะตาเหอล่ะ
ฮะ
ตาเหอ
เออ
ตาเหอ
แม่คะวันหยุดทั้งทีก็ให้พ่อนอนตื่นสายบ้างเถอะไม่ต้องเรียกหรอก
อุ้ยนอนพอแล้วปกติเรานอนน้อยกว่าวัยรุ่นนะเอ๊ะไปทำงานเหรอจ๊ะกินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ
กินอะไรอ่ะพ่อยังไม่ตื่นเลยจะกินอะไรเดี๋ยวแม่ไปซื้ออะไรให้นะรอแป๊บเดียวอ่ะ
<chuckles> เออไม่ต้องแล้วค่ะ นี่หนูไปทำงานสายแล้วงั้นหนูไปก่อนนะคะแม่หาอะไรทานด้วยนะ
แล้วก็ตอนเย็นลูกกลับมากินข้าวไหมโทรมาบอกแม่ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะรู้แล้วล่ะค่ะ
ตาเหอ ตาเหอ อุ้ยทำไมยังไม่ตื่นอีกฮะ
ทำไมมีอะไร เอ้ย
โถ่เอ้ยตาเหอนี่แดดจะส่องก้นอยู่แล้วตื่นไปสวนด้วยกันเถอะนะมาตื่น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 ตื
โอ้ย เออ เฮ้ย่
น
วันหยุดหลับสบายขนาดนี้เธอไม่ได้รู้เลยว่าทำฉันเซ็งนะเนี่ย
อุ้ย นี่พรุ่งนี้เดี๋ยวให้นอนนะวันนี้เป็นหน้าที่สำคัญต้องทำเร็ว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 นี่ไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้วนะเราต้องรีบไปนะเร็ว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 เข้านะ
เฮ้ยไปแค่สวนจะรีบอะไรนักหนาเนี่ย
เราต้องรีบไปจะได้ที่ดีๆไง ไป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 
อืม
แหม อันนั่นนั่นแน่นั่นแน่ดูตาคล้ำตาแดงมาเชียวโอ้โถ วันหยุดเนี่ยไม่ต้องทำงานซะหน่อยเมื่อคืนไม่ต้องจัดหนักก็ได้นะ อืม อืมชะ หรือว่านายกับเหอเสี่ยวจุนเมื่อคืนแบบว่า
แบบว่าอะไร เหลวไหลนะ แค่ไปกินข้าวเฉยๆ ดื่มแค่แก้วสองแก้วเนี่ย ไม่คิดว่ายายนี่จะดื่มเก่งขนาดนั้น เล่นเอามึนถึงตอนนี้เลย
แหมเจอกันครั้งแรกก็ดื่มหนักเลยหายากนะเนี่ย <chuckles>
นี่ดื่มหนักอะไรกันเล่า
อืม ใช่ๆๆๆก็ยังไม่สนิทกันไงดื่มกันสักหน่อยเดี๋ยวก็สนิทกันเองทำความรู้จักกันอะไรแบบนี้ แล้วนายกับเธอโอเคไหมอะหือ
นี่ อย่าคิดอะไรเลอะเทอะนะ
โอ้ยคิดไปแล้ว
เขามีเรื่องไม่สบายใจ ฉันเองก็ว่าจะกินเหล้าแก้เซ็งซะหน่อยก็พอดีมันลงล็อกอะนะ
โอ้ลงล็อกโอ้ย
ไม่ต้องมาโอ้เอ้นะรีบไปทำงานไป ถึงไปงานนอกเวลาก็อย่ามาเดินเล่นแถวนี้
เฮ้ยนี่ที่ถามนี่เพราะว่าห่วงหรอกนะ นายคิดว่าฉันมาอู้งานหรือไงอะ เย็นนี้เหมยเหมยก็ทำงานเรานัดกันว่าเลิกงานแล้วจะไปกินข้าวกันเนอะ
นายนี่พัฒนาการไม่เลวเลยนะ
อืมดีไม่ดีก็ต้องดูกันไปก่อน ไอ้นี่ ยังไงก็ตามนะ ฉันคิดว่าผู้หญิงดีๆแบบเหมยเหมยเนี่ย สัญญาว่าจะอยู่กับฉันฉันนี่โคตรโชคดีเลย แหม ไม่กี่วันนี้ ก็เหมือนกับฝันไป ว่าอยู่บนทางโรยด้วยดอกไม้มันหวิวๆแปลกๆอะ <laughs> เฮ้ยแหมไม่คุยด้วยแล้วไปโทรหาเหมยเหมยดีกว่า
อย่างนายนี่อาการหนักนะเนี่ย อืม
เอ๊ะ เฮ้ย
อืม ฮัลโหลเหมยเหมย
ฮัลโหลใช่จุน
ผมโทรไปที่ทำงานเขาบอกว่าคุณออกมาแล้วทำงานไม่ใช่เหรอออกไปไหนเนี่ย
บอกไปคุณก็ไม่เชื่อหรอกทำงานวันหยุดคืออะไรรู้ไหม มาสร้างเสริมจิตสาธารณะให้พวกเรามารักษาความสะอาดชุมชนเก็บก้นบุหรี่ไงเล่า
ทำงานวันหยุดนี่เก็บก้นบุหรี่เหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs>
นี่อย่าขำขำอะไรอะนิสัยเสียไม่คุยด้วยแล้วต้องรีบเก็บก้นบุหรี่ต่อเดี๋ยวเจ้านายมาตรวจจะเข้าใจว่าไม่ตั้งใจทำงาน เลิกงานเจอกันบ๊ายบายแค่นี้นะ
เออเออนี่เหมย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  อืม
นี่จะโทรหาพอดีอยู่นี่เอง
อม
นี่นายทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้ทำงานแทนแม่บ้านแล้วเหรอ
ช่วยไม่ได้ เหมยเหมยทำงานวันหยุดต้องมานั่งเก็บก้นบุหรี่ถ้าหากว่าเก็บไม่ครบก็ไม่เสร็จ ฉันจะช่วยเหมยเหมยทำงานน่ะ
นี่นายสองคนน่ะเดี๋ยวนะ
ทำอะไรลูกพี่
นี่ลูกพี่ไม่ดูดไม่ใช่เหรอ พอหรือยัง
น่าจะพอ <chuckles> เออ
รับไปเถอะ
อืม
อันนี้ ดูดบุหรี่นะไม่ดีต่อสุขภาพรู้ไหม
อ้าวลูกพี่
มาสอนเฉยเลย
เชิญเลยค่ะด้านนี้ค่ะ
เอ๊ะฝ่ายบุคคลมาได้ยังไง
นั่นสิ แย่แล้ว ฉันมีลางไม่ดีเลยอะ
อย่าเลอะเทอะนะ
ทุกคนอยู่ทำงานกันก่อนค่ะ ผู้จัดการโม่บอกว่าวันนี้คงจะเหนื่อยกันมากแล้วก็เลยเชิญดื่มกาแฟค่ะ
ขอบคุณผู้จัดการโม่ ขอโทษนะคะไม่ใช่ของคุณค่ะ
ใจดีผิดปกติ
อ้าว
ไหนว่าเป็นมารเลือดเย็นไงเชิญดื่ม
เอามาให้ใคร
คงเห็นเราทำงานหนักแล้วมั้งนี่กาแฟค่ะ
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอโทษนะคะไม่มีกาแฟคุณค่ะหมายความว่าไงคะ
ขอบคุณ อ้าว เอา ฉันว่า
นี่ของคุณค่ะ
มีลางสังหรณ์ไม่ดีเลย
ลางมั่วนิ่มเลยสิมิว่า
ทุกคน
มาแล้วตัวแม่
ฉันย้ายมาอยู่ลั่วเขอเขอสักพักแล้ว ในช่วงนี้นั้น ฉันได้วิเคราะห์การทำงานของพวกเราอย่างละเอียด หลังจากที่เข้ามารับตำแหน่งก็ยังสังเกตต่อไป คนที่ได้รับกาแฟไป รสชาติใช้ได้ไหม
ขอบคุณค่ะผู้จัดการโม่
ขอบคุณค่ะผู้จัดการค่ะ
ดีมาก ต้องขอโทษด้วย ลั่วเขอเขอไม่ต้องการคุณอีกแล้ว
เอ้า
หลังดื่มกาแฟเสร็จ ไปทำเรื่องออกที่ฝ่ายบุคคล
อุ้ยพุ่งเลยเฮ้ย
อ้าว เจ๊งเลย
ดี
อะไร
ไม่น่า
จังดีจังดีจัง
วะเนี่ยอ่างอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงอยากดื่มกาแฟนักใช่ไหม
เฮ้ยฉันไม่อยากดื่มกาแฟแล้ว
นี่นี่อยากจะคุยกันอีก อยากจะกินกาแฟหรือไงฮะรีบไปทำงาน
อะไรแล้วก็ตั้งใจ
ไม่เอาค่ะ
ไปเลย
เร็วๆด่วนด่วนด่วน
ทำงานดีกว่าค่ะ
ไม่อยากกินแล้วกาแฟเลิกกินตลอดชีวิตเลย
นี่รู้สึกไหมว่านางพญามารนี่เจ๋งไปเลยอะ
ใช่ นางพญามารจะไม่ให้เจ๋งได้ยังไงอะ
เร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว
สุดท้ายนี่หักมุมเลย
เข้าเร็วเข้า อย่าช้าอย่าช้า
มะเร็งทั้งนั้น อืม โอ้ย แหม่ อืม เออสวัสดีครับ <chuckles> ขอถามหน่อยครับตู้เหมยเหมยอยู่ไหมครับ
เธอเป็นอะไรกับเขาอ่ะมีธุระอะไรงั้นเหรอ
คือผม ผมเป็น
อ๋อรอแป๊บหนึ่งนะ
<clears throat> อ้าว
เหมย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  หนูตู้
เอ้า มาได้ไงเนี่ยไหนบอกว่าต้องทำงานไง
คือผมแวะมาหาก่อนนะก็เลยคือเอานี่มาให้ด้วยอันเนี้ย
อะไร
โอ้ยโอ้ โอ้ย
หนาวแย่เลย
โอ้เออ
พระเจ้าคะ
อืม
อือหือ
<laughs> นี่แฟนหนูค่ะใช่จุนนี่พระเจ้า
โอ้พระเจ้าสวัสดีครับ <chuckles> ผมเป็นแฟนเหมยๆครับ <chuckles> ครับ
<laughs> เออสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
พระเจ้าคะ
ฮะฮะ
หนูไปกินข้าวกับชัยจุนนะคะฝากดูนี่หน่อยนะ
ฮะ อ๋อได้ไม่มีปัญหา
แป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวมาค่ะ
ตามสบายจ้ะ ได้จ้ะไปเลย
ค่ะ
อ่ะฮะ
เออแล้วเจอกันนะครับพระเจ้า
อ๋อจ้า
ไปนะคะ
จ้ะ
<chuckles>
นี่ กินหรือยัง
โอ้ยยังตั้งใจนั่งรถไฟใต้ดินมากินกับคุณเนี่ย
จริงดิ
สนใจไหมครับ แวะดูได้ครับแวะดูได้
ไม่จ้ะไม่เอาจ้ะ
สนใจไหมคะ
ไม่ค่ะ
โอ้ยเปิดหูเปิดตาจริงๆมันมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย นี่มันเชื่อถือได้เหรอ
ไม่เลวร้ายซะหน่อย งานกิจกรรมหาคู่ครั้งเนี้ยสำนักงานชุมชนของฉันเป็นคนจัดนะวัยรุ่นสมัยเนี้ยเอาแต่ทำงานไม่มีเวลาหาคู่ที่เหมาะสมให้กับตัวเองแต่ว่าพอพ่อแม่ส่วนใหญ่ใกล้เกษียณไม่ก็เกษียณแล้ว พอเห็นลูกสาวของตัวเองยังโสดก็รู้สึกร้อนใจแทน สำนักงานชุมชนของเราก็เลยมอบโอกาสครั้งนี้ให้พวกพ่อแม่ที่มีเวลามาเป็นตัวแทนของลูกที่ไม่มีเวลาหาคู่นี่พวกนั้นน่ะ คือคนที่ลงชื่อไว้ทั้งหมดไม่มีพวกต้มตุ๋นถ้าครอบครัวทั้งสองฝ่ายคุยกันถูกคอก็จะลดปัญหาทะเลาะกันในอนาคตคุณว่าจริงไหมล่ะ
อ๋อ ที่พูดมาก็มีเหตุผลนะแต่ว่าผมยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะ ที่พ่อแม่มาเป็นตัวแทนลูกฟังแล้วมันไม่แปลกๆไปหน่อยเหรอ
โถ่เอ้ยมันน่าแปลกตรงไหนกันเล่าไม่ใช่ทุกคนนะที่จะโชคดีได้เจอเนื้อคู่ที่ใช่ฉันว่า
อืม อืม
คุณก็น่าจะรู้ดีนะเจ้าแมวอ้วน
อืม <laughs> โอ้โฮเรียกแมวอ้วนด้วย <chuckles>
<laughs> โอ้ยฉันเอาตัวเองไปเทียบกับอะไรเนี่ยถึงยังไงเราก็เป็นพวกที่คลิกกันเร็วหายาก
อืมจริงจริง <chuckles> ที่พูดก็ถูกนะ ผมเป็นพวกเดนตายอะส่วนคุณก็เหมือนแมวผู้ดีเลยอืม
รีบๆกินเข้าไปเลยพูดอะไรน่าเกลียดโถ
<laughs>
ลูกฉันหล่อนะสนใจไหมล่ะ
สนใจลูกผมไหมครับ
อืม
อ้าวเฮ้ย
อืม
หนูจ๊ะ
อืม
นี่ลูกชายลุงนะ
อืม
ทำงานต่างประเทศด้วยบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์โปรไฟล์ดีมากนะ
อืมอืม
ลองพิจารณาดูหน่อยไหม
อ๋อ ลุงคะ คือหนูมากับเขาค่ะเขาเป็นแฟน
เออ
อ๋อ
หนูอ่ะ
<chuckles> เออครับครับ <chuckles> แฟนผมครับแฟนผมเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
<chuckles> แหม
ไอเนี่ยนะ <laughs> ไม่เป็นไรอ่ะ ลองเปรียบเทียบดูดิ
โอ้โฮ
เออ
อืม
เออคือไม่ใช่นะครับลุงเออลุงคืออย่าทำแบบนี้นะครับลุง
อืม อืม
ทำเหมือนผมเป็นพระอิฐพระปูนได้ไงล่ะเนี่ยจะให้ผมทิ้งภรรยาผมเลยเหรอฮะ
อ๋ออ๋อจะทิ้งก็ทิ้งเลยนี่หนูเมื่อไหร่ทิ้งนะบอกลุงนะ
อ้าว โอ้ลุงนี่จริงๆเลยขี้ยุจริงๆเออ
คือ <laughs> นี่เอ้า
อ้าว
โอ้โฮ
เฮ้ย
ก็ดูลูกชายฉันนะเก่งที่สุดเลยเห็น
เสนอเต็มเลยเฮ้ยนี่ๆๆโอ้โฮ
ชัยจุน
ไหมจบปโท
เอาเลย
ชัยจุน
เลยนะ
เฮ้ย
ชัยจุน
ดูก่อนดูก่อน
ไปสิไปสิ ไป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 สิไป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 
โอ้ย อยู่บ้านละเก่งใหญ่เลยมานี่แล้วจะหลบทำไมกันล่ะเนี่ย
นี่ เธอก็ดำไปเลยเดี๋ยวฉันคอยเสริมให้เองนะไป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 
เฮ้ย
โอ้ยไปสิไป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 
ไปก็ไป
นี่ยืนให้มันสูงสูงหน่อยนะยกให้สูงสูงเดี๋ยวคนอื่นเขาไม่เห็นนะยกสินะนี่นี่ยกแบบนี้นะเห็นแล้วอย่าขยับนะหมุนหน่อยหมุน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  หมุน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 มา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 
อะไร
ให้หมุนไงล่ะหมุนหมุนหมุน
โอ้สวยนะเนี่ย
หมุนอีกหมุนอีกหมุนอย่างนั้นเลย
เหมาะเลยเหมาะแบบนี้เหมาะ
ดูมีราคา
โอ้
แล้วเจอกัน
ช่วยพ่อแม่ได้จริงๆดูคลึกคลื้นกันมากเลยเนี่ย
ไร้สาระนะใครเห็นลูกไม่ได้แต่งงานแล้วไม่รีบร้อนบ้าง
แหม จะมาแย่งภรรยาผมได้ไง
ใครภรรยาของคุณกันเล่า
แหมเหมียว
เดี๋ยวก็จับกินซะเลย
อันน่ะ
โอ้นี่แสงอะไรอ่ะ เสี่ยวจุน
ไหนอ่ะ
นั่นไงใช่ไหมป้ายทองทองใหญ่ๆอ่ะ
แสบตา มันจ้าซะเหลือเกิน
นั่นน่ะอุ้ยตายแล้วพ่อกับแม่ของเสี่ยวจุน ช่วยถือแป๊บนะ
เออ
เฮ้ย
โอ้เงาวับเลย
เฮ้ยเสี่ยวจุนไม่ว่าตอนนี้เธอจะทำอะไรอยู่รีบมาสวนเหรินหมินด่วนเลยนะ เฮ้ยพ่อแม่เธอนะสิเอารูปของเธอแปะป้ายเบิ่มให้คนทั้งโลกเห็นเลยอะ งานหาคู่สิ
หมุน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 อีกหมุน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 
ลูก
สูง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 
เราไม่มีอะไรเลย
ใช่ใช่
มีทุกอย่างครับยกเว้นอนาคตครับ
เธอดูลูกชายฉันนี่เด่นที่สุดเลยเห็นไหมจบป.โทซะด้วย
จะบอกให้นะลูกสาวฉันก็ไม่ใช่ย่อยนะดูลูกสาวฉันนะทั้งสวยดูซะก่อน1 ใน 100เลยนะเนี่ย
นี่พี่สาวลูกชายฉันเป็นนักบัญชีอยู่ผู่หัวยงเต้าเป็นบริษัททำบัญชีติด1 ใน 4ของโลกเลยนะ
นี่น้องจ๋ารู้ไหมว่าลูกสาวของป้าน่ะทำงานที่ไหนจ๊ะ
ที่ไหน
ทำงานในบริษัทโฆษณาอันดับ3ของโลกเลยเชียวนะรู้ไหม
พี่สาวนั่นไม่ใช่บริษัทของลูกสาวพี่เองลูกชายฉันได้ทำงานอีก2 ปีก็มีสิทธิ์เป็นหุ้นส่วนแล้วนะ
งั้นตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ใช่ไหมจ๊ะน้องสาว
เฮ้ยนี่เธอสองคนมาจับคู่หรือว่ามาแข่งกันนะเนี่ยฮะ
อยู่ไหนนะ
นี่ทางนี้ทางนี้ นี่ดูป้ายสีทองสะท้อนตาชัดเจนเลยพ่อเธอถือ
จ้า
เดี๋ยวก่อนนี่ บอกเธอนิดหนึ่งนะอย่าบอกนะว่าฉันเป็นคนโทรให้เธอมาห้ามบอกนะฉันแอบมานานแล้ว
ฉันรู้แล้ว
โชคดีนะ
ลูกสาวเธอน่ะก็ไม่เลวนะแต่ลูกชายฉันน่ะก็ไม่เลวเหมือนกัน
พ่อคะ พ่อมาทำอะไรเดี๋ยวลงมาเลย
อ๋อ
อะไรนะ
นี่ไงนี่ไงลูกสาวฉันดูซะดู
หนู หนู หนูนี่สวยจริงๆอะดูดีกว่าในรูปตั้งเยอะเลยอะ
ทำอะไร
เอาไหม
ตายแล้วแต่ละโอเคโอเคลูกชายฉันจะต้องชอบแน่เลยทิ้งเบอร์เอาไว้เลยนะโอเคโอเคตกลง
สวยนะ
โอ้ได้เลยเอาไปเลยเอาไปเลยนี่เอาเบอร์ไหมเอาเบอร์
นี่ฮะ
รีบไปเลยนะทิ้งเบอร์อะไรกันรีบกลับสิอายเขาแย่แล้วอะพ่อ
ไหมเอาเบอร์ไหม โอ้เดี๋ยว สิเดี๋ยวเอ๊ะเดี๋ยวเอ๊ะ
พ่อคะ
ลูกชายผมก็น่าสนใจนะครับ
อ่ะ
พี่สาวขอเบอร์เหอะ
ได้
เตี้ยล่ำเอาไหมจ๊ะ
พ่อขออนุญาตหนูหรือยังคิดดูสิแก่ขนาดนี้ถือป้ายแบบนั้นในสวนขายขี้หน้าตายเลย
เฮ้ยก็แม่เขาให้พ่อไปถือแล้วก็เอาผ้าคลุมหน้าอยู่ข้างหลังกลัวคนจำ
พ่อก็
หนูจุนวันนี้เลิกงานแล้วเหรอ
ได้อะ
ป้าหง
อ๋อ คุณเหอทำไมกลับด้วยกันล่ะคะ
อ๋อไปที่สวน
กลับกันเถอะค่ะไปนะคะไม่มีอะไรค่ะ
อ๋ออันนี้เอ้าเธอพูดอะไรกันเนี่ยฮะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ ขายขี้หน้าจริงๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าพี่หยุน ทำอะไรอ่ะพี่หยุนถืออะไรอะไรพี่หยุนเดี๋ยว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 อะไรเนี่ยเอ้ยนี่โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย โอ้ อะไรแล้วโอ้ยอะไร
โอ้ตายแล้วนี่ไปหาคู่ที่สวนนี่นาพาเสี่ยวจุนไปหาคู่เหรือพี่
โอ้ย แหม เราก็แค่ไปเดินเล่นที่สวนเฉยๆไปดูอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ <laughs> จริงเหรองั้นบอกฉันหน่อยบอกฉันหน่อยว่าหาคู่เป็นยังไงบ้างฮะดีไหมฮะนี่เอ้ยนี่ครอบครัวนี้นี่โอ้ย
ฮะ อะไรเล่า
แต่ละคน
โอ้ย